ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้าน 2 ชั้นแนวโมเดิร์นทรอปิคอลในราคางบประมาณ 3.5 ล้านบาท บ้านหลังนี้รหัสแบบ 2BR 15015-21 เป็นบ้านพักอาศัย 2 ชั้น ขนาดบ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และ 1 ห้องครัวครับ ขนาดแปลนกว้าง 13 เมตร ลึก 11.5 เมตร พื้นที่ใช้สอย 236 ตารางเมตร ทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของหน้าบ้าน บ้านหลังนี้ยกสูงขึ้นมาประมาณ 50 เซน มีเสาโชว์ตกแต่งด้วยหินทรายสีเขียวในสไตล์บ้านรัก แล้วก็เคลือบด้วย A100 ครับ ตรงนี้จะเป็นลานอเนกประสงค์ ลูกค้าเลือกเอาไว้ทำกิจกรรมหรือจะจัดงานเลี้ยงต่างๆ ก็ได้อีกด้วยนะครับ พอมาในส่วนของข้างบ้าน ก็จะมีการเล่นมิติด้วยมุมเสา มีการก่อด้านใน ติดตั้งหน้าต่างอลูมิเนียม ตกแต่งด้วยบัวตามขอบหน้าต่างทำให้ดูคลาสสิกขึ้นด้วยอีกล่ะครับ ทางด้านหลังบ้านก็จะเป็นในส่วนของซักล้าง ออกแบบติดตั้งหลังคาโพลีคาร์บอเนตแล้วก็มีเสาเหล็กทาด้วยสีดำทำให้เข้ากับตัวบ้านด้วยครับ ทางนี้ก็จะเป็นกระจกบริเวณโถงบันได ตกแต่งด้วยบัวปูนปั้นล้อมรอบเลยครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งของบ้านก็จะมีไม้ฝาตกแต่งเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เราได้ชมรอบตัวบ้านกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในตัวบ้านกันต่อเลยครับ พอเข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอห้องโถงขนาดใหญ่ ด้านบนก็จะตกแต่งด้วยฝ้าหลุมครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่รับแขก ฝ้าด้านบนก็จะเป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟ แล้วก็ติดตั้งไฟดาวไลท์ไว้ 4 มุมเลยครับ มุมของชั้นวางทีวีก็จะเป็นผลงาน built-in ของบ้านรักด้วยนะครับ ออกแบบโดยบ้านรักเฟอร์นิเจอร์ ทางด้านขวามือก็จะเป็นงาน built-in เช่นกันครับ เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็นในโซนของห้องครัวครับ แล้วห้องครัวนี้ก็จะเป็นครัวแบบ built-in ด้วยครับ ห้องต่อไปจะเป็นห้องนอนชั้นล่าง ก็จะมีงาน built-in ในส่วนของตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งด้วยครับ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำที่ลูกค้าเลือกจะออกไปแนวโทนสีขาว ออกแบบดีไซน์โดย Home Pro ครับ บ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำใต้บันไดอีกหนึ่งห้อง หลังจากที่พาชมชั้น 1 กันไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันต่อเลยครับ ในส่วนของบริเวณบันไดจะเป็น top ไม้จริงทำให้เข้ากับสีของบันไดอีกด้วยล่ะครับ เดินขึ้นมาด้านบนแล้วจะเป็นโถงโล่งๆ ห้องนอนตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้น 2 จะมีงานบิ้วหัวเตียง ชั้นวางทีวี โซนของการแต่งตัว ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับ แล้วก็ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ต่อไปจะเป็นห้องนอนสุดท้ายครับ ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว แต่จะมีงาน built-in ในส่วนของชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้เสื้อผ้าด้วยครับ ต่อมาจะเป็นห้องน้ำห้องสุดท้ายครับ เป็นห้องน้ำภายนอก ห้องน้ำทั้งหมดนี้ลูกค้าสามารถไปออกแบบที่โฮมโปรสาขาใกล้บ้านได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านรักด้วยนะครับ ครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านหลังไหนอีก รอติดตามกันด้วยนะครับ